น้อง
สวัสดีจ้า
มาขุดเห็ดกันจ้ามาทำงานแต่ก็ยังทำงานคือเก่าได้จ้ะพี่น้อง เอาน้องเอาก่อน เอาตัวใด อือหางหอมขนาดน้องเอ้ย
อืมลมพัดมาหอมใจด้วย
หอมหินเฮียนเดี๋ยว ถอนเอาเลยป่าว่ะ
ดินแข็งแข็ง
อืม
ดึงเอาเลยบดอกดอกบานนี่ฮะอืม
เอาเลยดึงเอาเลยดึงเอาเลย ดึงเอาเลย
ปวกอยากกินแล้วตัวนี้
บัตโตเฮาปิดไว้บ่คือยังน้อยอยู่
ดอกสนิก้อยนี่
เนาะ แม่น นี่จ้ะ
อืมอุ้ยขึ้นขึ้นขึ้นอืม
เอาเอาเอาเลย
ขึ้นดอกเดียวเลยมั้ย
เอาคือเริ่มแดงแล้วเนาะ
แม่น
เออหนังอะ
มันอาจจะออกก่อนหมู่ จุ่มเนี่ย
เราได้ไหมอะ แต่ก็ยังกินได้เนาะเฮ็ดหนาแรงอะ
มันอาจจะเหี่ยวแดดหรืออย่างสักอย่างเพราะว่าฝนมันไม่ตก ขึ้นไหม
ขึ้นเตโอ้ยแดงแล้วเนี่ย
อืม
หางหอมหินหินแต่ก็ยังหอมอยู่ได้จะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดหนาแรงเนาะ ขึ้นไหม ขึ้นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
ขายาวมากเลย ยังกินได้จ้าพี่น้องเอาไปล่าง
อืม
ตำเจียวเนาะน้องนิน
แม่นจ้ะ เฮ็ดหากินยากส่วนนี้
<laughs>
อ้าปวดกินแล้ว
พี่ตัวพี่ก่อนเอาไปก่อน เอาแล้วเก็บเลย ได้ปะ
มันจะขึ้นนะ
ขึ้น
อื
เพราะว่าเป็นเหี่ยวแล้วไง
ม
ยังขาวอยู่เลย เอาไป ไปล้างตำป่นแล้วจ้ะพี่น้อง อืมยังหอมยังแข็งอยู่ด้วยจ้ะผม
ดอกแข็งแต่แต่ท้องมันอยากสีแดง
เห็ด แม่นหนาแรงอยู่ค่ะ
นี่
เอาเลยคุณเลยลูก ขึ้นแม่จะถอนนะ
บุขึ้นอ่ะ
พูดเลย
ขุดเอาเท่าที่ได้ <laughs> ดินแข็ง
ได้ปะ
มันอาจจะไม่ถูกลง
ฝนกับปตก
ดอกตูมพอดีสวยเลยจ้ะ
รุ่นนี้แหละถ้าคนขายค่ะ
ดอกกำลังกิน
<laughs> บริเซฟเลยเลยเนี่ย
แต่มันโมมีดอกกำลังกินนะ
ส่วนมากจะดอกน้อย ดอกเป็นเขียเห็ดโคนถอดมากกว่า เนี่ย แต่ก็ เป็นก็ได้
โอ้โหดิน
แข็งน้องๆอย่างนี้ปะ
มีทักเลยเว้ย
บ้าดอก
นี่นะแข็งโพด
ขยะได้สมัยเอาสัมผัสเสียงบริเอามา
ไม่งานเลยนี่ อืม เสียงหักแล้ว
ได้สมัยเอาสัมผัสแล้วเว้ย
ถอดได้ไหมเนี่ย
บ่ได้
บ่ได้ อืม ปวกปวก
ขุดเลยเดี๋ยวป้าถอนเอง
ไอ้ดอกเล็กอืม
ยังมาโผล่เรียบร้อยเลย
บัวเห็น
เอาขุดเลย โอ้ไม่อ่ะ
นี่ไง ไม่เห็น ซับหัวแล้ว
อืมเอา
อือหือดิน
บอกไหม อุ้ยขาดขาดขาด
อืม โอ้ย อืม
ได้แล้ว โอ้
บุถึกดอกปะ อืม
อ๋อขาดซ้ำอันนี้ตัวอันนี้ถูกอยู่บอก
อืม
เอา เอายัง บ่ถูกบ่
ไม่รู้ดอก
โอ้ย
เฮ้ยขาด
หืม
รู้ว่าดอก
บ่บ่บ่ขาตัวเมื่อกี้นี่แหละ
โบ้ตัวเมื่อกี้เขาดึงออกมา
แม่นบ่ ตัวนี้อะไร
เหมือนปวกกินนะดอกนี่
ได้ บ่กิน
นี่ไง ฮะดิ
โอ้ยจะแท้
โอ้ย
เอา ตัวนี้ขึ้นปะ
ขึ้นจ้าอู้
ขึ้น งามๆเลยเอาตัวนี้ต่อ
อืมฮัก
เอาเดียวได้
อืมเหมือนปวกมันกิน
ปวกกินตัวอันเดียว ตัวพ้นก่อนบ่เอาเอาตัวพ้นก่อนลูก
ดอกบานนี่ถอนขึ้นดีเนาะ
ต้องสองมือ
อืมขายาวมากเลย
เห็ดขายาว สองมือตัวลูก อืม
ขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายเลย อืมดังกุกดังกุกอืม
โอ้ขาเนาะ
แม่น อืม
อือหือ โทษอยากแดงละ
อืม
มันมือ
อืม
อือหือ
อันนี้
ติดรากไม้จะขึ้นไหมอ่ะ
ขึ้นเดี๋ยว
อ๋อขึ้น
พอขาเพิ่นเหี่ยวไงคือว่าเพิ่นอันนี้แล้ว บานแล้วไง
อือหือ
มาต่อเลย นี่ด้วยเนี่ย
อืม
อืม เอาไปปิ้งตำเจียวนี่พอดีเซฟเลยเลย
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นไหม
โอ้ขา
ยาวมากตัวนี้ อันนี้ดิเอาได้เนี่ย
<laughs>
เนี่ยอันอันนี้เราไปตัดได้เนี่ยลองเนาะ
ลองดูดอกนี้ดู
ลองดู
ขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็หักแค่นั้น
ขึ้นไหม
<laughs> ขึ้นหน่อยเดียว ขึ้นแต่หัว ดอกตุ้ม
โอ้
อุ้ย ดอกสวยมากเลยอ่ะดอกนี้
อืมสวยสวย
ไว้
ยาก
เหมือนดึงจะขึ้นเลยตอนนี้ อืม
หักหมดส่งบอก
อืมเกือบถึงรากเลย
นี่นแหละ เกือบโอ้หักแล้วหักอีหลีแล้ว
อืมอันนั้นฮัก
ตัวนี้เด้อย่าลืมด้วยเนี่ย
อ่า นี่ไง อืมดินเออ
ได้ไหม ยังเมื่อกี้ดอกมาทีนี้ อันนี้เริ่มจะปวกกิน
อืมกินมาแล้ว
อ่ากินมาแล้วแล้วต้นนั้นน่ะลูก อันเด้
เนี่ยดอกนี้ ดึง
ไปไหม
ขึ้น
โอ้ยโอ้ยปานดอกไม้
อันนี้ขามัน
อืม
หมดแล้ว
บานแล้ว แต่ก็ยังสวยยังแข็งอยู่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า ฝนบ่ตกใส่เลยนะน้องเนาะ
แม่แต่ถ้าฝนตกใส่อ่ะมันอาจจะหล่นอยู่
ฝนตกแล้วบ่ได้กินแล้วรุ่นนี้พี่น้องเอ้ย เนี่ย
ดอกตูมก็สวย
สวย เห็นปะ
นี่แหละเห็ด ฝนไม่ตกใส่มันล้างง่าย
แม่นแม่น ก็งามได้สำนีแล้วนางไปไปเฝ้าไปเฮ็ดงานทำก็ได้